สุขาดีมีความสุข สะอาดหมดจดใจปลอดโปร่ง
สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนบ้านหนองการะโก สุขาดีมีความสุข ยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองการะโก
นี่คือห้องน้ำของเราค่ะ
นี่ดีทุกวัน
นี่คือห้องน้ำหญิงของพวกเราค่ะ นี่คือห้องน้ำชายของพวกเราค่ะ สอที่หนึ่งสอสะอาด จุดเด่นคือ พื้นห้องน้ำสะอาด ไม่มีกลิ่นที่พึงประสงค์ สอที่สองสอสะดวก มีมากมายหลายห้องเลยค่ะ
นี้ อยู่ไปนานเท่านานโรงเรียนบ้านหนองการะโก
สะดวกสบายมากเลยค่ะ
สดใส ทุกเวลา
สอที่สี่ถูกสุขาลักษณะค่ะ
สะอาด
สอที่ห้าสวยงามค่ะ
แห่งที่สายตาเห็น เพราะเรารักษาและแบ่งปันสุขลักษณะนี้ อยู่ไปนานเท่านาน โรงเรียนบ้านหนองการะโก สุขานี้ดีทุกวัน สะอาดสดใส ทุกเวลา ให้เราอยู่ได้อย่างสุขใจ สุขาในโรงเรียน คือสิ่งที่เรารัก สุขลักษณะนี้จะยืนยาว ให้เราได้อยู่ด้วยความสุขใจ
สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองการะโก ขอขอบคุณค่ะ
สุขาดี มีความสุข สะอาดสดใส